ครับท่านครับระหว่างรถกับเรือดำน้ำ ท่านจะกู้มาซื้ออะไรก่อนครับ
ไม่รู้ บอกว่าไม่รู้ เรือดำน้ำ พวกระบาดมันเยอะ ต้องเอาพวกคนเข้าไปกักตัวไว้ในเรือดำน้ำ
เราไม่ไปกักตัวในเล้าไก่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ เดี๋ยวรอดก็เพราะเรือดำน้ำนี่แหละประเทศไทยเรา
แต่ตอนนี้เราสองคนจะไม่รอด
ไม่รู้ ก็จะไม่รอดไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้อย่ามาถามไม่รู้
ถามอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะไรครับ
ไม่รู้
ผมถามหน่อยราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
จำเป็นต้องซื้อเรือดำน้ำไหม
ไม่รู้
เราซื้อรถได้ไหม
ไม่รู้ บอกว่าไม่รู้
โอเค ถามท่านท่านก็คงจะไม่รู้สักอย่างครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจ้าตัว REVO ตัวนี้นะครับ4ประตูนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Forteza นะครับ เป็นชุดแต่งจัดเต็มนะครับตัวนี้จัดเต็มบอกไว้เลยว่าจัดเต็มจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถนะครับแล้วก็ข้างในนะครับว่า ตัวรถคันนี้เนี่ย แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยสวัสดีครับดูนะครับนี่ครับ ชุดแต่งภายนอกนะครับชุดแต่งตัวนี้รอบคันนะครับเป็นชุดแต่งชุดใหญ่นะครับผมราคา 30,000 กว่าบาทนะครับก็คือเต็มคันนะครับเต็มคันนะ ไม่ครับผมอัดวิดีโอลง YouTube เดี๋ยวจะไลฟ์อยู่อัดวิดีโอก่อน จะลง YouTube ก่อนมันหายไปโดนแล้ว นี่ครับผมก็หัวหน้าก็ได้แจ้งว่าให้เราไลฟ์สดนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ผม จะทำลง YouTube ก่อนนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม YouTube ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมจะทำเป็นรีวิวให้ดูนะครับ ดูนะครับชุดแต่งตัวนี้จัดเต็มนะครับเห็นไหมครับข้างหลังก็ มีตัวสเกิร์ตนะครับ มีสเกิร์ตข้างหลังนะครับ มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว X นะครับผม ก็คือ Forteza ตัวนี้ก็คือตัวเต็มนะครับ ตัวเต็มเลยนะครับ ใครที่แต่งตัวเต็มตัวนี้ก็ราคา 30,000 กว่าบาทนะครับผม สังเกตว่า ตรง บันได กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ก็ ยังเป็นสเกิร์ตครอบมานะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์นะครับ รอบคันเลยนะครับผม รวมไปถึงที่ครอบไฟนะครับ ก็ถือว่าชุดแต่งตัวนี้เท่มากๆเลยนะครับ สายเฟี้ยวสายหล่อนะครับ จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ใน 4 ประตูตัวนี้เป็น 4 ประตูตัวมิดนะครับผมตัว รองท็อปนะครับผม เรียกได้ว่าหล่อไม่แพ้กับ ตัว Rocco เลยนะครับ เพราะว่า Rocco ก็หล่อเหมือนกัน แต่ตัวนี้แต่งมาเนี่ยก็ถือว่าหล่อมากๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับราคาของเขานะครับ ราคาตัวนี้ 4 ประตูตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 865,000 บาทนะครับผม อันนี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมตัวชุดแต่งนะครับผม ตัวนี้ถ้าลูกค้าแจ้งประสงค์ที่จะเอาตัวชุดแต่งชุดนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแจ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ชำระเงินวันรับรถได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างในนะครับ ตัวนี้เป็น ที่บอกว่าชุดเต็มตัวนี้มันจะมีข้างในที่เป็นผ้าหุ้มหนัง แต่หุ้มหนังตัวนี้เป็นชุดของเขามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากๆเลยนะครับ ผมชุดนี้ เรียกได้ว่า เข้ารูปจริงๆนะครับ เหมือนกับ เย็บเบาะหนังมาเลยนะครับ เหมือนกับ เย็บเบาะหนังมาเลยนะครับ แต่ตัวนี้ของเขาจะเป็น ชุดหุ้มเฉยๆนะครับ ชุดหุ้มเฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เนี่ยครับผมมีรอยตะเข็บซิปนะครับ ไม่ทราบว่าเราเห็นไหม นี่ครับ นี่ ตะเข็บซิปนะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดซักล้างได้นะครับ ถอดซักล้างได้ ดูนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ยัง เก็บเป็นตัวผ้านะครับ เนี่ยครับรูดซิปขึ้นมาได้นะครับ เก็บเป็นผ้านะครับ ตัวนี้ สามารถดึงออกมาได้นะครับ ผมดึงออกมาได้ว่ามันรูดได้สองฝั่งนะครับ ตัวนี้จะรูดได้สองฝั่งเหมือนกันนะครับ ก็สามารถดึงออกมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับผม ยังสามารถออกมาได้ แต่ตัวนี้ เขาก็จะปิด ส่วนมากนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะครับ ก็จะปิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูดซิปไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับชุด เห็นไหมครับ คือถือว่าออกแบบตัว หุ้มเบาะหนังมาเนี่ย ถือว่าหุ้มเบาะมาเนี่ย ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับเข้ารูปด้วยนะครับผม คือผมเห็นตอนแรกผมนึกว่าเป็น เบาะหนังแท้ๆนะครับ แล้วก็มี สลักด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สลักตัวอักษรนะครับผม สลักตัวอักษรไว้ใน ตัวหุ้มด้วยนะครับ ถือว่าเป็นชุดแต่งจัดเต็มนะครับ เรียกได้ว่าสวยบาดตาบาดใจกับหลายๆท่านนะครับ ที่ขึ้นมาชมนะครับ จะเดินมา คันนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคันที่แต่งเต็มจริงๆนะครับ เห็นตัวแคปนะครับ ตัวแคปก็จะออกประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้จะไม่เป็นแคปชุดเต็มนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าสวยนะครับ สวยเหมือนกันกับตัว4ประตู ตัวนี้ก็เป็นรุ่นมิดเหมือนกันนะครับ รุ่นตัวกลางนะครับ หรือรองท็อปนั่นเองนะครับ ที่เราเรียกกัน เป็นชุดแต่ง Forteza เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้สวยไหมครับ เห็นไหมครับ สวยมากๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้ราคาก็จะ soft ลงมานิดนึงนะครับ 780,000 บาทนะครับ สีขาวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้หุ้มหนังนะครับ แต่ถ้าลูกค้าประสงค์จะเอาเป็นหุ้มหนังชุดเหมือนกับ4ประตูตัวนั้นเราก็สามารถหุ้มได้เหมือนกันนะครับ ตัวหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่สูงนะครับ ลูกค้าก็แค่สั่งเพิ่มนะครับ นี่ อันนี้ก็ เป็น
ไม่รู้
<laughs>
บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้อะไรครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ผมถามหน่อยราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
จำเป็นต้องซื้อเรือดำน้ำไหม
ไม่รู้
เราซื้อรถได้ไหม
ไม่รู้ บอกว่าไม่รู้
โอเค ถามท่านท่านก็คงจะไม่รู้สักอย่างครับ ไปต่อนะครับ นี่ครับชุดแต่ง ก็ได้ถามท่านแล้วว่าชุดแต่งราคาเท่าไหร่ ท่านบอกว่าไม่รู้นะครับ ผมถามอีกว่าเรือดำน้ำซื้อมาทำไมทำไมไม่ซื้อรถ ท่านก็ยังบอกว่าไม่รู้อีกนะครับ ถ้ามีอัปเดตตัวชุดแต่งตัวไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ลูกค้าได้ดูนะครับ อีกครั้งนะครับ ผมว่าชุดแต่งออกมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับผม แล้วก็ใครที่สนใจก็ยังสามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ทาง เพจ Facebook นะครับ ชื่อช่องเพจของผมก็ โตต้าแจ้โปรระเบิดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือ YouTube นะครับผมช่อง YouTube จะเป็นชื่อแจ้คนมันว่างนะครับผมจะแปะลิงก์แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ ID Line ไว้ข้างล่างนะครับ ลูกค้าสามารถแอดหรือสามารถโทรมาได้เลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามา เราก็สามารถที่จะ บริการท่านถึงบ้านได้เลยนะครับ จะเป็นการบริการทำสัญญาตรวจเครดิตนะครับ สามารถตรวจเช็คถึงบ้านได้นะครับ รวมไปถึงบริการส่งมอบรถนะครับ ผมแล้วก็ไปส่งถึงบ้านได้นะครับ แล้วก็ใครที่มีรถมือสองรุ่นเก่านะครับ อยากตีเทิร์นตัวใหม่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือส่งออนไลน์ให้เรามีราคาให้เบื้องต้นได้นะครับ ผมตอนนี้เราพร้อมบริการท่านถึงที่นะครับ บริการเต็มที่นะครับ ว่ายังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ